สนับสนุนรายการโดย ยู ซี ทู Complex ตราสวมีส่วนผสมของ ยู ซี ทู Antinature Type ทู คอลลาเจนของลอนซาสหรัฐอเมริกา ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายและดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี
ลูกอมแฮกโล่งคอ โล่งใจ ทุกสี ทุกรสชาติ ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
เศรษฐาสวมผ้าไทยเที่ยวงานกาชาดซื้อสลากทุกบูธบอกวันนี้คลึกครื้นดีพร้อมเชิญชวนเที่ยวงานกาชาด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนลุมพินีจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ สภาล่มประเดิมเปิดประชุมก้าวไกลชงถกข้อบังคับสภาก้าวหน้าฝ่ายรัฐบาลลุมโหวตคว่ำ สองร้อยยี่สิบสาม เสียงสุดท้ายไปต่อไม่ไหวเสียงข้างมากไม่ครบองค์ประชุม สมรักคำสิงเข้าพบตำรวจกลางดึกปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายกมือไหว้ขอโทษครอบครัวขอโทษสังคมขอตั้งสติแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาด งานศพครูจูนครูสอนกู้ชีพกู้ภัยเมืองนครศรีธรรมราชผู้ร่วมงานแห่นำอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยมาทำพวงหลีดวางหน้าโลงศพ ทันข่าวทั่วทิศก็ติดทุกสถานการณ์เคลื่อนไหวในเช้าข่าวเข้มกับกนกรัฐวงศกุลและธีระธัญไพบูลย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของเช้าข่าวเข้มอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับเมื่อคืนนี้ก็หลังจากจบรายการเล่าข่าวข้นสักครึ่งชั่วโมงนะฮะสมรักคำสิงห์ก็ไปพบกับตำรวจ ที่สภ.ขอนแก่นตามที่เราเกริ่นไว้ตอนท้ายรายการนะฮะว่ามีข่าวว่า
อืม
สมรักจะโดนสี่ข้อหาซึ่งก็โดนสี่ข้อหานะครับโดนแจ้งความไปแล้วก็สมรักก็จะไปพบกับตำรวจเลยเมื่อคืนนี้ก็ไปจริงๆเวลาประมาณนะฮะ เวลาประมาณสักสี่ทุ่มครึ่ง
อืม
นะครับที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะครับสมรักคำสิงห์ก็เดินทางไปพบกับท่านพันตำรวจโท สุภฤกษ์สุวรรณราช รองผู้กำกับ นะสภ.ขอนแก่นเพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะฮะแล้วก็ให้ตำรวจได้สอบ ให้ตำรวจได้เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เพื่อใช้ประกอบเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะฮะนี่ครับ แล้วก็สมรักก็โดนสี่ข้อหานะครับร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่าสิบห้าแต่ยังไม่เกินสิบแปด ไปเสียจากผู้ปกครอง